สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม อ้าว ให้กินน้ำนะครับผม โอ้ พากันเล่นสไลเดอร์เลยนะ <laughs> โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เดี๋ยว โอ้ แม่โบนี่ก็เล่นโคลนใหญ่เลย เอ้ย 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 หนึ่ง สอง ฮึบ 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 โอ้ แม่เขานี่ เอาสปาโคลนเลยนะครับ ดูความฉลาดของแม่เขานะครับ ก็เอามาปล่อยแล้วก็เล่น เออ ฉลาดมากนะครับ ดู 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 เด็กจะกลิ้งตกเขา ฮึบ ฮึบ ไอ้ เด็กจะกลิ้งตกเขาไหม หนึ่ง สอง ฮึบ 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 ไอ้ โอ้ย เราจะเปิดให้มันนี่กินนะ แม่เขาเอาไปเล่นหมดนะน้ำ อู้ ทำไมมันมอมแมมแท้ เอ้ย เฮ้ย นะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย ปีน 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 ตูดโด่งเลย ตูดโด่งเลย เฮ้ย อุ้ย แบตหมดแล้ว อุ้ย แบตหมดแล้ว เฮ้ย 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 เยอะ เฮ้ย ไป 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 โอ้ เล่นโคลนนะครับ เอาพอกผิวนะครับ ผิวจะได้สวยๆ จะได้หายเป็นตุ่มสักที เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ใส่เกียร์โฟร์วีลแล้วนะครับ แล้วไต่ขึ้น <laughs> ขึ้นไม่ไหว <laughs> พยายามจะไต่ขึ้นเนี่ย ใส่เกียร์โฟร์วีล เอ้า เฮ้ย ไหวไหมลูก ไหวไหม เออ เออ ดูนะ คึกคักมาก เอาใส่เกียร์โฟร์วีล บึ้น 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 เออ อุ้ย แรงมากเลยครับมันนี่ โอ้ ดูทางนี้ พากันทำอะไร ดูนะครับ โอ้ เปิดน้ำให้กิน เอาน้ำมาใส่ตรงนี้แล้วก็เล่นโคลน เออ พากันทำไปครับ สนุกเลยนะครับ ตากับยายเขา โอ้ นี่ครับ ดูครับ แต่ละเชือก เยอะมากมี โอ้ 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 อันนี้ อันนี้ หนึ่ง สอง ฮึบ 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 โอ้ ภูเขาหนูจะหมดแล้ว <laughs> แม่โบโกยทุกวันทุกวันนะครับ แป๊บเดียวหมด เออ ตกเขา ตกเขา กลิ้ง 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 เฮ้ย เออ โอ้ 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 เกือบกลิ้งตกเขาแล้ว ไหน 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 ดูครับ เฮ้ย ไปดมดากพี่มากมีอีกแล้ว นี่เนาะ เอาพอกผิวนะครับ พอกโคลนผิวจะได้สวยๆ ตุ่มจะได้หายลูก นี่ ตัวลิ้นจะได้กัดไม่เข้า เพราะว่าติดโคลน เอ้ย อ่ะ หนึ่ง สอง ฮึบ ฮึบ โอ้ โกยดิน เขี่ยดินเป็นแล้วนะ ดูนะครับ แบตหมดแล้วครับแม่ๆ เอ้า ยังห่วงเล่นอยู่นะครับ แต่แบตก็หมดแล้ว เอ้ย เอ้ย เออ นี่นะครับ ห่วงเล่นก็ห่วงนะครับ ง่วงก็ง่วง เออ เอานอนลูกนอน ไม่ไหวแล้ว หนูขอนอนก่อนนะพ่อ หนูไม่ไหวแล้ว ชาร์จแบตแป๊บครับ ตั้งแต่นี่นะครับ นอนดีมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะดินใหม่ด้วยนะครับ เย็นนะครับ ดินเย็นแล้วน้องช้างนอนดีนะครับ นอนกลางวัน อันนี้นอนไปสองรอบสามรอบแล้วนะครับ ลุกมาก็มาเล่น แล้วก็เล่นเสร็จแล้วก็นอนนะ นอน ยังห่วงเล่นอยู่ไหมนี่ หลับปุ๋ยแล้วนะครับ นี่คือหลับแล้วนะครับแม่ อีพ่ออย่ามากวนข่อย ข่อยสินอน ออกไป ออกไป อีหล่าสินอน อย่ามากวนอีหล่า อีพ่อนี่บ่ฮู้เรื่องเลย หนูสินอน ก็มาถ่ายอยู่ได้ อีหล่าก็อายเป็นเด้ อีหล่าเป็นสาวแล้ว สิมาถ่ายอีหล่านอนเว็นบ่ได้เด้อีพ่อ อีหล่าก็อยากอาย อีหล่าเป็นสาวแล้ว บ่ต้องมาถ่าย เวลาหนูนอนน่ะ บ่ต้องมาถ่าย หนูอยากอายผู้บ่าว นอนไปลูก นอนไป พ่อไม่ถ่ายหรอก พ่อไม่เอาลงหรอกนะ นี่กุลสตรีไทยไม่ได้นอนเว็นเด้อนะ พ่อไม่เอาลงหรอกลูก เออ นอนไปนะครับ พอบอกว่าไม่เอาคลิปลงแค่นั้นแหละ หลับเลยนะ มันนี่โดนแกล้งแล้ว มันนี่ จึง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  ดูสภาพหลังจากตื่นนอนนะครับ มอมแมมแท้ลูกเอ้ย คุณตาให้น้ำ โอ้ย มันตัวหยังนี่ เฮ้ย คุณน่ะ โอ้ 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 ไหน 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 จึง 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 เอ้ย จึง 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 อ้า เล่นสไลเดอร์ มอมแมมมากนะครับมันนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ จึง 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 เอา ฮึบ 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 อุ้ย ติดคอกเด้อ หนึ่ง สอง ฮึบ โอ้โห ภูเขาลูกนี้หายไปแล้วนะ โอ้ โอ้โห ดูดิครับ ดู ดูมันนี่ ไอ้ หนึ่ง สอง ทึม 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 ดูสภาพสองแม่ลูก โอ้ มันต้องโดนไม้เรียวสักหน่อยแล้วนะครับ มอมแมมแท้ เฮ้ ไหน ไหน มาให้สัมภาษณ์หน่อยสิ ทำไมมันมอมแมมจังเลย ฮะ ทำไมมันมอมแมมจัง ฮะ <laughs> มอมแมมมากแท้ลูกสาวนี่ นี่ โอ้ ไหนดู ไหนดูหน่อย ไหนดูหน่อย อันไหนดูหน่อย เอาบุญชูง โอ้ ไหนบุญชูงเลย อุ้ย เสียงกัน เสียงกัน โอ้ เสียงกัน เออ เออ ดู อุ้ย มอมแมมทั้งแม่ทั้งลูกเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ หืม ตาเปิดน้ำให้หนูเล่นปะ ฮะ ตาเปิดน้ำให้หนูเล่นนะ โอ้ ลูก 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 ไปมาดูพี่มากมี พี่มากมีกินหญ้าอิ่มจนจะหลับแล้ว มีจ๋า อิ่มแล้ววะลูก โอ้ นี่นะครับ เค้กจากพี่มิวนะครับผม ฝากมานะครับ ให้น้องๆ นะครับ มาช่วยเลี้ยงช้าง นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณพี่มิวมากๆ เลย สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผม นี่ ไปแบ่งน้องดนด้วยเด้อ กินด้วยกันนะครับ นี่ Merry Christmas นะครับผม นี่ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ เป็นเค้ก อ่ะ ถือดีๆ ให้แม่ๆ ได้ดูนะครับ เค้กสวยมากนะครับผม นะ ต้องขอบพระคุณพี่มิวนะครับผมที่ส่งมอบมาให้ครับ ขอบพระคุณมากครับผม นี่นะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ถือดีๆ เด้อ อย่า อันนี้เดี๋ยวแตก